สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับตอนเช้าๆนะครับ นี่เราจะมาลองดูนะครับว่า สมมติเรามีคนถ่ายรูปมาให้เราแล้วรูปนั้นมันเอียงนะครับ รูปนั้นมันเอียง เราจะมีวิธีการแก้อย่างไรนะครับ รูปนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบไหนฮะอ่าสมมติว่ารูปนี้มันเอียงอย่างนี้นะฮะเราเรียนนามบัตรผมมานะครับผมอ่ะเราก็มาลองดูที่ว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ อาจจะไปที่โปรแกรม Excel หรืออะไรเรานี่เราเรียน Sketch up เราก็เอามาเข้า Sketch up นะครับ Import File นะครับ Import File นะครับ ก็ไปที่ไหนที่ Desktop นะฮะ Desktop เนาะ Desktop ที่เราเซฟไฟล์ไว้ เซฟไฟล์ไว้ on เลยนะครับ เป็น all อ่าเป็น all เลยที่ ผมเซฟไฟล์มาใหม่อันนึงนี่ปั๊บนี่นะฮะ ตัวนี้ผมก็เข้ามาใน new นะฮะ ตัวนี้ new นะ new matte photo แล้วก็ตัวนี้นะครับ new matte photo แล้วก็คลิกไฟล์พวกนี้แล้วก็กดตัวนี้นะครับ import นี่นะฮะ อ่า เมื่อเข้าได้นะครับเดี๋ยว import แล้ว ตัวนี้ก็มาจัดการเป๊ะนี่นะครับ ง่ายๆนะครับ ปั๊บนี่นะหมุนวิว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 เลยนะฮะ มาอันนี้ครับ มานี่ มานี่เสร็จนะครับ ครับ มานี่เลยปั๊บตามรูปเลยนะครับ ตามรูปเลย ซูมก็ดูใกล้ๆเลยนะฮะมันเข้าไปนะซูมคลิกขวาคลิกอะไรได้อ่ามันจะได้มาเป็นขอบเป็นอะไรให้มันเกิดจากลักษณะเนาะอ่ามาได้แต่งรูปแต่งอะไรอ่าปึ๊บโอเค เมื่อทำการได้แล้วคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับปั๊บนะคลิกแล้วก็เอานี่มา rectangular หรือสี่เหลี่ยมเขียนเลยนะครับนะครับ เขียนตามรูปพอเขียนเสร็จปุ๊บแล้วก็มากดตัวนี้นะฮะกดตัวนี้นะฮะกดกดนี่ครับด้านขวามือด้านขวามือตรง Project Texture from Photo ปั๊บเรียบร้อยครับผมอ่าพอเรียบร้อยแล้วก็คลิกนะครับซูมได้นี่ฮะมาแล้วนะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นก็กด delete ได้เลยนะฮะเป๊ะอ่าตัวนี้แล้วก็นี่มามามุนได้ฮะมุนแล้วเก็บเฟบนี่เห็นไหมหมุนปึ๊บอ่ามานี่เห็นไหมครับว่าตัวนี้เราก็ปรับแหมเป็นนะไปตรงเป๊ะใช่ไหมฮะนี่วิธีการเทคนิคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะใครจะโทรหาผมก็โทรได้เบอร์นี้นะครับอีเมลตามนี้นะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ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 สวัสดีครับ